จะกลายเป็นถ้าเดี๋ยวจะกลายเป็นชาวนั้นไปแล้ว
อะไรเด็กเลี้ยงควายวันนี้เลิกเรียนแล้วจะกลับโรงเรียนกลับบ้านบ่ ไปหาพี่กิ่ง
มีคนรอมอง
พี่กิ่งอยู่ไหน พี่กิ่งอยู่ไหน
ลง โอ้ได้ไงผมเห็นแล้วเห็นแล้วคนนี้คนนี้พี่เก่ง
เอาอยู่ตรงนี้แหละลูก
ถ่ายคลิปเยอะ
ไหนพี่เก่ง
นี่ไงนั่งอยู่นะ
ไหน
นี่ไง ที่ถือบัลเล่นั่นน่ะ
นั่นบ่
นั่นน่ะ ชาวเน็ต ชาวเน็ต
ทำไมมันหันก้นให้ล่ะ
ไม่รู้อ่ะ สงสัยน่าจะอาย
อันนี้เล่นอะไรกัน
เขา
ฮะ
เขาอันนี้เขาน่าจะซ้อมอันนี้เขาเล่นลิงชิงบอล
เหรอ
แต่มาอันนี้น่าจะเล่นลิงชิงบอลเล่
อืม แล้วทำไมไม่เล่นน่ะ เขาตัวโตกว่าเลยไม่เล่น บ่
เดี๋ยวมานะ
ไปไหน ไปไหน
อู้เตะบอลโคตรสูง วางเปลี่ยนไปคนขังอ่ะ
ดึงสายมันสั้นๆลงหน่อยเฮ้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 ยออกมา ปล่อยเชือกปล่อยเชือกปล่อยเชือกเปียวปล่อยเชือก จะพาไปได้ไงให้เพื่อนไปก่อนอย่ามัน
ปล่อยมันเลย
มันไปแล้ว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 
เอาอีพ่อหูไปไหนไป ไปถึงรถก่อน ไปเลยลูกไม่ต้องไปดึงมัน ไปไปนั่นแหละเดี๋ยวตาก็ฝึกเอง สวัสดีครับ
เลิกเรียนเสร็จก็มาปฏิบัติหน้าที่เลยเด็กเลี้ยงควายยกมือบ๊ายบาย บ๊ายบายได้ยัง ถึงพ่อแล้วจบหรือยัง
บ๊ายบาย